เวลามันตากมึงมาจากตากายแบบมันตื้อไหม โอ้ยพูดขี้หัว เออโคจีวอจากแป้งเลยนะ ตักทีเดียวโต เออนั่นโคจีวอจากแป้งเลย เออ เวลาพอไปตั้ม
เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเครื่องเจ็บโวนครับ นี่เจ็บหนักมาครับ นี่ ทำโดยช่างบ้านๆฮะ อาจารย์ อาจารย์บูนครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวเจ็บหนักมายังไง เดี๋ยวดูข้างๆนี่ นี่นี่นี่ นี่ครับ แต่นี้เราไม่บอกนะว่ารถใครนะ เดี๋ยวดูแค่เครื่องพอ นี่ฮะลูกสูบ ลูกมันแตกครับ เกิดจากลูกมันแตก ปิ่นมันหลุดครับ นี่ฮะ นี่ปิ่นตัวนี้ด้านข้างหลุด สลัก ไปโดนปอกนี่ฮะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาฮะกับเรื่องของเครื่องยนต์ นี่ครับ นี่ เครื่อง เจ โฟร์ นี่ครับ โดน สูบ สูบหก นะครับ อันนี้ ขอสงวนไว้เรื่องของค่ายรถ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูข้างในเจ็บหนักครับข้างใน นี่ฮะ แล้วเดี๋ยว ทำเสร็จเดี๋ยวคอยดูครับว่าผลงานอาจารย์จะเป็นยังไง นี่ฮะจะเป็นเครื่อง เจ โฟร์ นะครับ เนี่ยปั๊ม ส่วนสูบอื่นไม่มีปัญหาครับ นี่ครับสูบอื่น ปกติเหมือนเดิมอันนี้ก็ล้างไว้แล้ว นี่ ปอกทะลุเลยครับไปโดนเสื้อนิดนึง สองรู ซ่อมเสร็จจะแรงไม่แรงเดี๋ยวคอยดูครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวให้ดูโค้ดไว้ก่อนนะ เจ โอ แปด ซี ที บี ห้าสามสองสี่สอง นะฮะให้ดูโค้ดไว้ก่อนว่าเครื่องนี้จะเป็นการซ่อมนะฮะไม่ใช่เปลี่ยนเครื่องลูกใหม่มา จากนี่ฮะเดี๋ยวดู เสร็จเรื่องแล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จทีเดียวเลยฮะเพราะว่าตอนประกอบน่าจะไม่ได้มีเวลามาถ่าย นะครับ ว่ามันจะอยู่ไหมนะฮะซ่อมแบบนี้จากที่เสื้อนะฮะเนี่ยปอกสูบเป็นรอย นะฮะนี่อาจารย์ลงมือทำแล้วครับ นี่ครับ เช็ดเช็ดถูถู นี่ฮะไม่ใช่ต้อยไม่ใช่อาต้อยหมวกแดงนะนี่อาจารย์บูลหมวกแดงครับ
หมุนมากเลย ฮัดเองว่าอย่าง
ไม่รู้มึง มึงหยอกเองมึงรู้หนำนะ
นี่โอเคครับ
ไม่หวะเก่งว่า
โลกหรูกว่านี้
กล้องไง
กล้องตาก้อนเนี่ยจะบูมันรู้เออ
โอ้เดือดตักแก
ต่อได้เลยเรื่อง
ได้เลย โอ้รู้เลยเลยล่ะ มันปลื้มเพลงอะไรไว้แต่นี่มันปล้ำจริง
อ่ะครับ อันนี้ก็ใส่กันไปเสร็จแล้วนะครับสำหรับลูกสูบแล้วก็ รออยู่ลูกสุดท้ายครับ ลูกหกนะฮะ ลูกที่มีปัญหาที่สลักมันหลุดนะครับ ก็รออยู่ลูกเดียวนะครับ ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนท้ายกันนะครับ ว่าผลสรุปแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ตอนนี้รอก้านอยู่นะครับ รอก้านรอลูกรอแหวนนะฮะ อันนี้ครับประกอบเสร็จแล้วแล้วก็กำลังเอาขึ้นเครื่องนะฮะ ขึ้นรถนะครับ ใช้ตัวช่วยนะฮะแมคโครหิ้วขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเดี๋ยวใส่แล้วแล้วติดเครื่องแล้วจะโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ป้าครับ
ป้าครับ
เอาไหนบ้างไง
<laughs>
ฮะ เหลืองนะ นะ โอ้ อ่าน้ำก้น ลงยักษ์ละกัน ไอ้ น่ากลัวเลยเหรอ เอา โอ้ต้องลงหลังการต้องลง การต้องลงกันกันเลย การ ดูกันก่อน อะไร ได้หลับตาไอ้รอดอย่างเรือ
เกิดปัญหาแล้วครับ ตอนนี้เร่งแล้วมันไม่ลงนะครับ เร่งแล้วไม่ลง เดี๋ยวไปดูกันว่า <laughs> เป็นที่อะไรต้องอุดท่อก่อนครับ อุดท่อก่อน ดับเครื่องก่อนนะครับ
ปั๊มบัดเรือ ก่อนหน้าข้าง
ติดเลย
นี่ก็ได้ช่างเด่นมาดูให้นะครับ ก็สรุปนะครับ สรุปเป็นที่ปั๊มนะฮะ ปั๊ม
นี่เอาตีกันตีกัน
พังนะครับ ปั๊มมันพังนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรื้อปั๊มไปทำใหม่นะครับ ก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ อ่าส่วนอาการของเครื่องนะฮะที่อาจารย์ทำให้ก็จบไปแล้วนะครับ แต่ส่วนที่เหลือก็คือประกอบเสร็จก็เดี๋ยวต้องมาดูปั๊มกันอีกนะฮะไล่ดูปั๊มอ่าดีเซลกันอีกนะครับ ก็คลิปนี้ นะฮะคงจะดูกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคงจะอธิบายกันแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ
เยี่ยมดีเยี่ยมดีดิ
สำหรับอ่า การประกอบเครื่องนะฮะก็ให้ดูเป็นคร่าวๆนะฮะว่าการ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเราถ่ายเสร็จเราก็ดูเศษนะฮะดูเศษว่ามีเศษของ อ่าเขาเรียกอะไร อ่าอลูมิเนียมนะฮะติดมากับน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะครับอ่าถ้ามันเป็น อ่าประกายออกมานะครับ ก็ต้องอ่าเช็คแล้วนะฮะว่า อ่าเครื่องเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูที่ I นะ ไอ ดี นะครับว่ามันออกควันเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเช็คบ่อยๆนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับพี่น้องชาวรถเกี่ยวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็คงจะมี อ่าอะไรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวตอนนี้รอตอนนี้โควิดก็หายแล้วนะฮะเริ่มเปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวก็คงจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาสำหรับช่องของเรานะฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะฮะอาจจะลงคลิปบ้างไม่ลงบ้างก็ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็คงจะลากันไปแค่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
นี่นะเป็นตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเดียวนี่ถือว่าเร่งไม่ได้อยู่ตัวนี้ตัวนี้เก่งว่าตัวนี้เก่งตัวนี้ยิงดี
ว้าวเราเราไม่ดู
เองไม่ต้องเร่ง
ไม่ต้องเร่งแล้ว
เร่งได้ไงก็ถอดสายคันเร่งแล้ว
อะไรไม่รู้แก
จะบูเร่งได้ยัง
ลงอยู่แต่เหมือนน้ำมันมันแรง
เร่งไม่ลงเร่งไม่ลง ดีแบบนี้ เอาเจมส์ตีมาเลย
เป็นไรอ่ะ
อืม
เป็นไรอ่ะจ้างเด่น